วัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์ 1999 นะครับ วันนี้อยู่กับ รถที่แบบว่าแสนกว่าบาทเท่านั้นนะฮะจะมี Nissan March กับ Toyota Vios นะฮะแล้วก็ ผ่อนประมาณ 3,000 กว่าๆถึง 4,000 นิดๆนะก็ดูว่าเป็นคันไหนนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกับ Nissan March ก่อนเลย อันนี้เนี่ยผมได้ test drive เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สภาพภายนอกเนี่ยแล้วก็ภายในเนี่ยเครื่องเขาต่างๆ เกียร์ช่วงล่างเนี่ยดีหมดอันนี้รถเกรด A นะฮะแล้วก็ไม่เคยชนหนักเลยนะครับ สภาพมาดูไฟหน้ากัน ไฟหน้าใสกิ้ง ไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในนะโลโก้ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ย ไม่มีแตกหักไม่มีลอกเลยโครเมียมเนี่ย ไฟหน้าอีกด้านหนึ่งก็ใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านใน แก้มตรงนี้นะครับ จะชอบเบียดมากเบียดเสาอะไรอย่างนี้ แต่นี้ไม่มีเลย ฝาครอบไฟสปอตไลท์เนี่ยอยู่ครบหมดนะ แล้วก็ซี่ด้านล่างก็ไม่มีแตกหักเลยนะ ฝาครอบไฟสปอตไลท์ข้างๆ ก็อยู่ครบหมด แก้มเนี่ยไม่มีเบียดเลยนะครับ โอเคนะ ทรงโป่งเนี่ย เป็นทรงอย่างนี้เลย คุณดูมิติดิ เนี่ย คุณดูมิติตรงเนี้ยนะครับ ที่ค่อยๆ เส้นค่อย ๆ หายไป นี่แหละ มันต้องเป็นแบบนี้เดิมๆ อันนี้เนี่ยเป็นฝาครอบนะครับ ไม่ใช่ล้อแม็กนะ แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยไม่มีเบียดจนแตกหัก ไฟเนี่ย ไฟมุมตรงนี้ยังอยู่ครบหมด ไม่มีแตกลายงาเลยนะครับ โอเค นี่คือโครงสร้างของรถนะครับ ทรงโป่งตรงนี้ก็เนี่ยครับสภาพดี นะฮะสติกเกอร์เดิมๆตรงนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ โอเค คันนี้เนี่ยผ่อนประมาณ 4,000 นิดๆนะฮะ ประมาณ 4,300 แล้วก็ภายในเนี่ยสะอาดเอี่ยมมาก ช่องแอร์เนี่ยยังไม่มีแตกหักเลยนะฮะ แล้วก็ปุ่มกระจกไฟฟ้าปรับเลนกระจกเนี่ยยังอยู่ครบ ฟรีฟังก์ชันเนี่ยอยู่ครบ แล้วก็ เปิดฝากระโปรงนะฮะ แล้วก็เปิดฝาน้ำมันยังอยู่ครบหมดนะ คอนโซลหน้าดูเนี่ยไม่มีแตกหัก ช่องแอร์ไม่มีแตกหักวิทยุเดิมๆนะครับ แล้วก็ปรับแอร์เนี่ย ปรับ speed ปรับความเย็นอ่ะทุกอย่างยังอยู่ครบหมด แล้วก็สภาพดีมาก พวงมาลัยเนี่ยนะครับตำหนิเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ นอกนั้นเนี่ยผมลูบแล้วแม่งไม่มีอะไรเลยนะครับ โอเค คันนี้มีแอร์แบ็กนะครับ สภาพก็ตามอย่างที่ให้ดูไปนะฮะ เบาะเนี่ย ปีกเปิกเนี่ยไม่มีล้มเลยนะครับ ก็ถือว่าเด็ดนะ แล้วก็ดีเยี่ยม จำเป็นจะต้องใช้รถด้วยในยุคนี้บางครั้งเนี่ยการมีรถของตัวเองเนี่ย แม่งก็ดีเหมือนกันนะครับ ตรงที่คุณจะไปไหนก็ได้ เกิดเหตุฉุกเฉินอะไรเนี่ย คุณสตาร์ทรถของคุณแล้วเบิ้ลแม่งออกไปได้นะครับ หรือว่า แฟนของคุณคุณผู้หญิงเนี่ยแทนที่จะให้เขาขับมอเตอร์ไซค์ทั้งๆที่ผ่อนแม่งผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ย ในตอนกลางคืนบางครั้งขอให้เขาได้ปลอดภัยอยู่ในรถของเขาเนี่ย คุณผู้ชายครับหลายคนเนี่ยคุณลองซื้อให้แฟนขับนะครับ 3,000 กว่าบาทเงินเดือน 12,000 บาทเนี่ยได้แล้วนะครับอย่างน้อยก็เขาก็ยังปลอดภัยในรถของเขาเวลาเขาทำงานกลางคืนหรือกลับดึกๆนะครับ โอเค นะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ แล้วก็สำหรับใครที่ค้าขายเนี่ยผมรู้คันนี้ไม่ใช่รถกระบะนะฮะแต่อย่างน้อยข้างหลังเนี่ยเขาก็ยังใส่ของได้เราอาจจะไม่มีงบไปผ่อนรถกระบะไปซื้อรถกระบะแต่ คันนี้ใส่ของได้อย่างน้อยคุณก็สามารถทำอาชีพเสริมเพิ่มขึ้นมาได้หารายได้เพิ่มพอสักพักคุณแม่งอยู่ตัวฮะคุณเบื่อแล้วคุณมาขายคืน ไปออกรถสปอร์ตรถหรูๆที่คุณอยากได้เนี่ยตามสบายเลยแต่ตอนที่คุณกำลังเริ่มมีชีวิตครอบครัวเนี่ยเริ่มหาเงินเนี่ย คุณช่วยลองดูก่อนว่าคันนี้ดีไหมไม่จำเป็นต้องกับเต็นท์ผมก็ได้ครับที่อื่นก็ได้ คุณเห็นแล้วนะครับไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในนะ แล้วก็บั้นท้ายฝั่งขวานะของรถคันนี้เนี่ยนะครับไม่มีโดนเบียดเลยนะแล้วก็คุณมาดูทรงตรงนี้นะ ทรงดีมากนะครับราคาแค่ 197,000 บาท ผ่อนประมาณ 4,000 กว่าบาท อะไรมันจะดีขนาดนั้นวะ โลโก้ทุกๆอย่างอยู่ครบหมดนะครับแล้วก็ ไฟท้ายอีกด้านหนึ่งแดงก่ำใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงไปนอนตายอยู่ด้านในนะครับแล้วก็ อันนี้เนี่ยไฟทับทิมเนี่ยแม่งไม่มีหักครึ่งเลยนะครับอาจจะมีแตกลายงาช่วงนี้นะครับถ้าผมไม่เดินเข้ามาใกล้ๆเนี่ยแม่งก็ไม่เห็นแต่คุณสมควรจะเห็นนะครับ อันนี้นะครับเป็นรอยอาร์คนะฮะมันต้องแบบนี้แม่งโคตรสวยเลยนะฮะ คุณดูดิรอยอาร์คมันต้องแบบนี้ถ้าเรียบไปเลยเนี่ยคุณตบกระโหลกเลยแม่งโดนมาแล้วมันต้องไม่เรียบมันต้องหยึกหยักอะไรแบบนี้แล้วสองข้างนี้แม่งต้องเหมือนกันไม่ใช่ว่าเฮ้ยด้านนี้มีด้านนี้ไม่มีแล้วเขาบอกโอ้โหรถสวยมากคุณตบหัวเลยนะครับเพราะแม่งไม่ใช่แล้วมันต้องเหมือนกัน แล้วก็อันนี้นะครับ มันจะต้องมีนะครับเป็นแบบนี้ผมยอมรับบางคันของผมก็ไม่มีเหมือนกันคันนี้มันเลยสมบูรณ์แบบไงมันมีมาเห็นปะ โอเค เดิมๆเลยนะครับต่อไปไปดูว่ามีอะไรบ้าง นะครับอันนี้ สภาพเดิมๆนะมีมาให้ อันนี้มีมาให้นะครับเป็นยางอะไหล่แล้วก็แม่แรงบล็อกขันล้อส่วนพวกนี้เขาเรียกว่ารอยอาร์คบางคนบอกว่าพี่ครับทำไมมันอุบาทอย่างนี้มันคือรถที่ไม่โดนจากโรงงานมันต้องแบบนี้แต่ถ้าเรียบไปเลยแล้วคุณชมว่าสวยเนี่ย แต่บางคนอาจจะชอบแบบนั้นไม่มีปัญหาถ้าคุณรับได้กับรถที่อาจจะมีอะไรมาบ้างเนี่ยแต่ราคาต้องถูกลงกว่านี้นะครับ โอเค ไปกันต่อนะฮะ ไฟท้ายด้านนี้ก็เหมือนกันแดงก่ำใสกิ้ง ไม่มีแตกหักไม่มีแมลงเนี่ยไปตายด้านในนะ โอเค เป็นรถที่โคตรคล่องตัวมาก คิดดูดิ ถ้าได้ทำการโมเครื่องเนี่ย แม่งจะมันสะใจแค่ไหน แล้วก็เสร็จช่วงล่าง แต่ผมไม่อยากจะพูดอะไรบ้าๆกับคุณแบบนี้เลยว่ะ เพราะว่าแม่งเปลืองเงินโดยใช่เหตุนะครับ เบาะหลังสภาพสวยโทนสีดีนะฮะ ไม่มีขาด แล้วก็มาดูอีกด้านหนึ่งแผงประตูเนี่ยสภาพดีลำโพงไม่มีทะลุนะ กระจกไฟฟ้าอีกต่างหาก รอยขีดข่วนเนี่ยไม่มีเลย แล้วก็พลาสติกนะครับ พลาสติกสภาพไม่มีแตกหักนะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่งก่อน อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ คุณแม่งเมาหยำเปกับเพื่อนจนไม่สามารถขับรถกลับบ้านได้เนี่ย ภรรยาหรือลูกคุณเนี่ยก็ยังขับพาคุณกลับได้นะครับ โอเค รอยขีดข่วนไม่มีลำโพงไม่มีแตกหักไม่มีทะลุ ดำเมี่ยม เดี๋ยวเราจะไปดูห้องเครื่องกัน นี่คือสภาพห้องเครื่อง 1.2 ของ Nissan March คุณดูดิ โคตรสวยเลย รอยอาร์ค แผ่นเพจ ยากาวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วก็อันนี้ดำเมี่ยม แบบไม่ได้ลงน้ำยาดำมาเลย มันต้องแบบนี้นะครับ แล้วก็คานหน้าสีต้องแบบนี้ รอยอาร์คต้องคมกริบแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะฮะ รอยอาร์คอะไรต่างๆ ต้องสวยแบบนี้เลยนะครับ อันนี้สวยมาก รถปี 2012 นะครับ เครื่อง 1.2 คันนี้สภาพแม่งโคตรดีเกรด A เลยนะ คันนี้เป็น Toyota Vios นะครับ อันนี้ก็ราคาแค่แสนกว่าบาทเหมือนกัน ผ่อนประมาณ 3,000 กว่าบาทคันนี้นะครับ พร้อมล้อแม็กให้เลย 1 ชุดกับยาง 1 เส้นนะฮะ คันนี้ไม่ได้ใส่ชุดแต่งมานะครับ แล้วก็คันนี้กดโหลดมานิดนึง คุณมาดูข้างหน้าดิ ไฟหน้าใสกิ้งเลยนะ กระจังหน้าโครเมียมกับโลโก้เนี่ย เงาวิ้งเลยนะฮะ แล้วก็ซี่ๆดำๆด้านล่างเนี่ยอยู่ครบเป๊ะหมดเลย แล้วก็ไฟสปอตไลท์เนี่ยไม่มีทะลุไม่มีแตกหักเลยนะครับ ที่ครอบเนี่ยที่ครอบไม่ใช่ไฟนะครับ แล้วก็ไฟอีกด้านหนึ่งใสกิ้งไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านในนะฮะ โอเคนะครับ ทรงดีมากสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยไม่มีเบียดจนแตกหักนะครับ แล้วก็ไฟตรงกระจกเนี่ยไม่มีแตกลายงาเลยนะ คิ้วคือตรงนี้คิ้วบวกโครเมียมเนี่ย2ชิ้นเนี่ย ตรงประตูหน้าหลังเนี่ยยังอยู่ครบหมด ไม่มีแตกหัก ไม่มีหักครึ่งเลยเห็นปะไม่มีหักครึ่งเลย ไม่มีแบบคุณแม่งมาดูแล้วแบบว่าเชยแม่งหักครึ่งอีกแล้ว นี่กูโดนอีกแล้วเหรอวะ แม่งไม่มีบ้าอะไรแบบนั้นนะครับทุกคนดูหลังคาได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ พลาสติกนะฮะไม่มีแตกหักเลย ล้อแม็กเนี่ยสภาพดีนะครับไม่มีดุ้งนะคุณมาลองได้แล้วรถคันนี้แม่งมุดโคตรคล่องตัวเลยว่ะนะครับ โอเคนะแผงประตูเนี่ยสภาพดีลำโพงเนี่ยไม่มีทะลุแล้วก็ไม่มีคราบฝุ่นเนี่ยไปชอนชัยอยู่ในรูนะฮะแล้วก็กระจกไฟฟ้าสภาพดีนะ ตรงนี้ไม่เคยถูกถลกออกมาแก้ไขใหม่ไม่มีอะไรแบบนั้นเลยนะครับแล้วก็ ตรงนี้ครับเชิงบันไดพลาสติกไม่มีแตกหัก เบาะเนี่ยเป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานเลยสภาพดีปีกเปิกไม่มีล้มแล้วต่อให้คนขับนั่งขนาดไหนเนี่ย เบี้ยวตัวขนาดไหนเนี่ยปีกก็ไม่ล้มเพราะตัวเขาเล็กมากนะเขาเป็นคู่รักที่เป็นลูกค้าผมที่เอามา turn กับ All New 1.9 ผมไปนะครับคือเขาเป็นคนที่แบบรักษารถมากแล้วก็ดูแลรถดีนะครับตัวเล็กนิดเดียวเองทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะครับปีกเลยไม่ล้มเลยนะครับ โอเคนะ ตรงนี้เนี่ยที่ใส่แก้วน้ำนะครับยังไม่มีหักเลยเหมือนกันแล้วก็ ปรับเลนกระจกมองข้างนะฮะสภาพดีมากนะ โอเคแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังแล้วก็คอนโซลหน้าปัดอะไรเงี้ย แม่งโคตรสวยเลยริ้วรอยอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีเลยว่ะทุกคน ผ่อนประมาณ 3,700 นะครับ ผ่อนประมาณ 3,700 นะฟรีดาวราคา 167,000 บาทนะครับเครื่อง 1.5 นะครับเป็นตัว E 157,000 คุณได้ VIOS Generation ที่ 2 ไป สุดยอดเลยว่ะ แล้วก็ช่องแอร์เนี่ยไม่มีทะลุไม่มีแตกหักนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาแต่งเพิ่มมา ที่ศูนย์ไม่ได้จัดมาให้นะฮะเขาแต่งเพิ่มมาแล้วก็วิทยุนี่ก็เหมือนกันนะครับเขาแต่งเพิ่มมานะฮะอันนี้เขาก็แต่งเพิ่มมาเหมือนกันก็เป็นไลฟ์สไตล์เป็นสไตล์ของเขานะครับแล้วอันนี้เป็น น้ำยาแอร์กับปรับ speed นะฮะก็ยังดีอยู่ นะครับยังดีอยู่ ไม่มีหักด้านในนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เบรกมือนะครับแล้วก็ที่วางแขนสภาพก็ยังดีนะฮะไม่มีแตกหักเลย นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะ ด้านหลังก็ใส่แก้วน้ำได้ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนโอเคเปิดใช้งานได้ นะครับเปิดใช้งานได้ นะครับ โอเคครับ ชืบ แล้วก็ ตรงนี้นะครับเป็นบังแดดนะครับ พลาสติก ตรงนี้ไม่มีแตกหักเลยนะครับ เปิดมา กระจกก็ไม่มีแตกหักเลยเหมือนกันนะครับตอนนี้ผม ไม่กล้าออกไปรีวิวข้างนอกนะเพราะมีเด็กๆมาเล่นประตูบ้านผมอยู่ นะฮะก็ รอสักแป๊บหนึ่งทุกคน โอเคนะครับอีกด้านหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยไม่มีแตกหักเลย นะครับมีแค่ฝาเนี่ยที่หายไปนะครับกระจกเนี่ยไม่มีแตกหักเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อทุกคน อึ๊บ เดี๋ยวผมจะพาดูข้างหลังกันนะครับ โอเค สำหรับ ด้านหลังเนี่ยแผงประตูสภาพโคตรดีเหมือนกันนะครับแล้วก็สะอาด เอี่ยมอ่องนะฮะกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ ตรงนี้ดีดีดี เบาะเนี่ยไม่มีขาดเลยนะครับอาจจะมีคราบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจัดการเก็บความสะอาดให้ นะ เนี่ยพวกคราบตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเก็บความสะอาดให้เองนะครับ โอเค ตรงนี้ไม่มีห้อยเลยนะตรงนี้ไม่มีห้อยตรงนี้ก็คุณจะแขวนถุงกับข้าวอะไรก็ได้ไม่มีปัญหา นะครับโอเคซอกสวย นะฮะ แล้วก็มาตรงนี้ พลาสติกเนี่ยไม่มีแตกหักเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนะฮะ อันนี้เนี่ย ไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในนะครับแล้วก็บั้นท้ายเนี่ย รอยริ้วรอยเส้นอะไรต่างๆยังอยู่ครบหมดแล้วก็ ไฟทับทิมตรงนี้ไม่มีแตกหักเลยแล้วก็ท่อเนี่ยเขาเปลี่ยนปลายมานะครับ โอเคนะโลโก้ E Toyota Vios อยู่ครบนะครับ ไฟอีกด้านหนึ่งแดงก่ำใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในนะครับไม่มีหักครึ่งแล้วมาเหยาะกาวเอาไว้ นะเดี๋ยวผมไปเปิดฝาท้ายให้คุณก่อน โอเคครับอันนี้รอยอาร์คนะครับผม ข้างหลังเนี่ยกว้างขวางนะฮะ สามารถใส่ของได้เยอะนะครับ พลาสติกตรงนี้ไม่มีแตกหักเลยนะครับ ไม่มี จับไปแล้วเนี่ยมีความลื่นๆ นะครับแล้วก็ไม่มีสึกหรอเลยนะแสดงว่าเขาใช้รักษามากรอยอาร์คสวยนะตรงนี้เราไปดูหน่อยว่าแม่งจะมีอุปกรณ์ครบไหมนะครับ โอเคมีไม้นะครับที่แตกหักนะครับอันนี้มีไม้ที่แตกหัก แล้วก็ ยางอะไหล่เนี่ยผมเป็นคนเอาออกเองนะครับ นอกนั้นโฟมอะไรต่างๆอยู่ครบหมดนะครับแล้วก็ รอยอาร์คอะไรต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ มียางอะไหล่นะที่ผมจะต้องเอามาใส่ให้ นะครับ อันนี้เนี่ยเป็น X bar นะฮะซึ่งถามว่าเป็นยังไงบ้างก็สวยดีนะครับแต่สำหรับใครไม่ชอบก็บอกเดี๋ยวผมจะถอดให้นะครับ แล้วก็มาดู body อีกด้านหนึ่งกันนะครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบนี้เอาจริงรถคันนี้แม่งทรงโคตรสวยเลยนะครับถือว่า เขากดมาดีมากนะครับ ทรงโป่งเนี่ยเส้นอะไรเนี่ยยังมีมิติของเขาอยู่เลยนะครับแล้วก็เหมือนเดิม คิ้วเนี่ย คิ้วยังอยู่ครบนะครับพร้อมโครเมียมไม่มีแตกหักไม่มีหักครึ่งนะครับ ทรงโป่งด้านนู้นก็เหมือนกันอันนี้ฝากระโปรงผมเปิดไว้นะครับไม่ต้องกังวล โอเค นะฮะ แล้วก็นี่ครับเบาะอีกด้านหนึ่งนะฮะ อันนี้เนี่ยอาจจะมีตำหนินิดหน่อยนะตรงนี้ นอกนั้นก็โคตรดีนะฮะ สภาพดี ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ เอาจริงอันนี้แม่งน่าใช้เหมือนกันนะสำหรับใครที่บ้าคลั่งตัวแบรนด์ที่ทุกคนชอบนะครับ บ้าคลั่งแบรนด์ตลาดอะไรเงี้ยก็ลองดูคันนี้ได้ ด้านนี้ก็สภาพดีนะครับ รอยขีดข่วนไม่มีลำโพงเนี่ยไม่มีทะลุจนยัด หัวเด็กทารกเข้าไปได้นะฮะ โอเคแล้วก็อันนี้เป็น กระจกไฟฟ้านะครับยังใช้งานได้ปกติมาดูเบาะด้านนี้กันที่ผมเพิ่งให้ดูไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็มาดูอีกรอบ สภาพดีมากนะฮะ ปีกเนี่ยไม่มีล้มเลยนะครับ โอเค โอเคเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกัน อันนี้นะครับเป็นเครื่องห้องเครื่องของ Toyota Vios นะครับ รอยอาร์คเนี่ยคุณเห็นเม็ดกลมๆป่ะนั่นแหละ นะครับแล้วก็เส้นพวกต่างๆเนี่ยหมดเลยสภาพดีมาก ฝาเครื่องเนี่ยดำเมี่ยมนะครับแต่อาจจะไม่เมี่ยมเท่ากับลงน้ำยาหรือไม่เมี่ยมเท่ากับป้ายแดงซึ่งแม่งดีมากนะครับผมแฮปปี้มากที่เขาไม่ลงน้ำยากันแต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยพี่ครับช่วยลงให้ผมหน่อยได้ครับผมจะลงให้ตอนไฟแนนซ์ผ่านเพราะว่าผมอยากให้ลูกค้าคนอื่นเนี่ย ได้ดูสภาพจริงๆของเขาก่อนว่าแม่งมีรอยอย่างนี้อย่างนี้อยู่นะครับเพราะถ้าลงไปเนี่ยคุณแม่งไม่เห็นบ้าบอแบบนี้หรอกครับ นะฮะโอเคตรงนี้ไม่มีแตกหักนะฮะแล้วก็มาดูด้านนี้กัน ด้านนี้ก็สวยนะครับรอยอาร์คครบนะครับ สำหรับ2คันนี้นะครับ Nissan March เนี่ย 197,000 บาทผ่อน 4,000 กว่าบาทส่วน Vios เนี่ย ผ่อน 3,000 กว่าบาทราคา 167,000 บาทเท่านั้นเอง คุณลองเลือกดูนะครับเพราะว่ามีประโยชน์ทั้งคู่นะแต่ถ้าคุณอยากได้ใหม่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็เอา Nissan March ไป แต่ถ้าคุณแบบว่าอยากได้แต่งนิดๆนะแต่ว่าไม่ได้ทำเครื่องมาเท่าไหร่เนี่ย นะครับก็ที่จริงได้ทั้งคู่ แต่ว่า Vios เนี่ยเขาจะได้ล้อแม็กมาส่วน March เนี่ยเขาจะได้อารมณ์แบบเดิมๆรถ clean ปีใหม่นะครับก็ลองดูนะครับสนใจคันไหนก็โทรมาเลย 081-519-8985 พี่พันดีพนรัตน์ 1999 081-314-2568 K อมรรัตน์ Line ID @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพันรัตน์นะครับ แล้วก็มาลองขับได้ที่รามคำแหง164ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ